สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูรถ ไถปั่นนานะครับ จะเฮ็ดสวนครับต้องปั่นเตรียมดินนะ อันนี้รถเฮา ปั่นไปโดดปั่นเป็นวงกลมมันต้องถอยเก็บจังซี่ดอกเดี๋ยวอ้ายเก็บเอง ตัวนี้ก็ น้องนะครับเด็กน้อย เลิกเรียนมาอยากมานำครับ มันก็อยากขับแหน่ก็เลยให้มันลองเบิ่ง ก็เพิ่นจะปลูก บักพริกครับ เพิ่นให้มาปั่นให้ผมมาไถไว้ก็ ประมาณ 3-4 มื้อครับ ก็คลิปนี้จะให้เบิ่งยาวๆเลยครับคลิปนี้ ก็ปั่นนี้ก็สิปั่น2รอบครับ ปั่นนี่ เพราะรอบเดียวมันบ่ค่อยแตกปานใดครับ มันจะตีคู่พริกยาก ต้องปั่นให้ละเอียดครับ ก็รถรุ่นนี้ก็ L4018 ครับ รถก็3 ปี 4 ปีแล้วครับ เดิมๆครับคันนี้ ก็ให้เบิ่งยาวๆครับคลิปนี้ครับ ท่อก็ท่อเดิมครับ ใส่แค่ปลายครับท่อ รถคันนี้ก็รถผมเองครับ ใส่แค่ปลายครับท่อเสียงก็สิ บ่ดังครับ ถ้าอยากให้มันดังก็ต้องถอดท่อพักออกครับแต่นี่ก็ บ่มักครับเสียงดังครับ คือแบบว่าหนวกหูแหน่จักหน่อย รถ3 ปี 4 ปีสภาพส่ำนี้ถือว่าโหดียัง ใหม่บ่ครับ <coughs> การอบแรกเราต้องปั่น วนเข้าในก่อนครับ พอรอบแรก พอเราต้อง รอบสองเราจั่งปั่นในออกนอกครับพอรอบแรกเราปั่นไปจั่งใดก็ได้ครับรอบแรกเพราะ เราต้องได้ปั่นอีกอยู่นะ คือเราต้องปั่นไปแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง จับหัวงานทางไหนก่อนแต่ ถ้าเราปั่น รอบสองก็ จับหัวงานข้างในครับออกนอก เดี๋ยวผมจะรอบสองนะผมจะเป็นคนขับเองครับ รอบสอง เสียงท่อก็ ส่ำนี้ผมก็ว่าดังพอดีแล้วครับเสียงดังเพราะๆลั่นๆนะครับ แต่ลั่นแรงก็หนวกหูครับ รถรุ่นนี้พอดีครับใส่นำไร่นำนา เหมาะกับงานไร่งานนานะครับ สำหรับรุ่นนี้ผมว่าพอดีครับส่ำนี้ แต่ถ้าจะบุกเบิกหรือซนหรือ ม้างป่ามันก็ต้อง รุ่นผมว่าสำหรับบุกเบิกต้องหา รุ่น L5018 ขึ้นเมือครับพอดีครับ แต่รุ่นนี้ไถไร่ไถนาก็พอดีครับรุ่นนี้ บ่เปลืองน้ำมันปานใดครับน้ำมันก็ พอดีอยู่ครับ คือน้องมันก็ ขับใหม่นะครับก็อาจสิบ่คล่องปานใด แต่ก็ พอไปได้ครับ เขาอาจก็ยังเด็กน้อยอยู่ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ